หนึ่ง
ครับสวัสดีครับมื้อนี้กลับมาอยู่กับ เช้าวันพุธเนาะวันพุธ ของปีแรก 2567นะพี่น้องเด้อสวัสดีปีใหม่ครับพี่น้อง บ่าวพอเพียงกลับมาอยู่ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้กับ ตลาดนัดบ้านเข้าเช้าวันพุธพุธแรกของปีนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ
ครับคุณพ่อได้อย่างมาน้องมือเนี่ย
โอ้ได้งัวมาสี่ตัวขายเบิดแล้วครับ
โอ้โชคมาแล้ว
<laughs> ก็พอ
ได้สี่ตัวเลยติครับ
ครับผม
โอ้อันนางน้อยเห็นอยินรถนี่เดือนเท่าใดเนี่ย
อันขายไป11,100ครับ
11,100เนาะโอ้พอซื้อด้วยเนาะงอเก็บเลี้ยงเนาะ
ครับ ครับ
สีแดงงามพอดี
ขายเป็นได้ไปต่อนะได้น้ำครับ
ขายให้เพิ่นเอาไปขายต่อเนาะ
ครับผม
โอ้พอซื้ออยู่ครับ สาวน้อยครับ
สาวสาวน้อย
สาวน้อยงามๆเลยพี่น้อง11,000ครับจ้าจ้าสวัสดีจ้า
ได้ขายเท่น้ำเท่นา
โอ้ได้ข่าวว่าขายดี อันพ่อห้อยมื้อนี้เอามาสี่ตัวบ่ตี
ครับเบิดแล้ว
โอ้เปิดตลาดแรกได้ขายได้สี่ตัวเลย
ครับผม
ตลาดไหม
โอ้โชคหมาเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับครับเอา
ราคาเป็นไงราคา
ราคาก็ขยับน้อยหนึ่ง
โอ้สาธุสาธุอ๋อราคาขยับขึ้นหน่อยนึงนะพี่น้องเด้อเป็นข่าวดีครับในห้อยเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นเอามาสี่ตัวครับพี่น้องมาสี่ตัวเพิ่นขายเบิดก็ถือว่าโชคหมาต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้เฮงๆรวยกันเด้อห้อยตันเด้อเฮงๆรวยกันครับขอบคุณครับผมขอให้เฮงๆไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ปีใหม่
ครับมาปีใหม่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับมื้อนี้ก็บ่าวเพียงขพาเข้ามาเบิ่งในตลาดนะครับเนาะตลาดไปเรื่อยๆพี่น้อง ชมบรรยากาศ โอ้อันนี้ควายตัวเนี่ย อันนี้งัวน้อย งัวแม่ พ่อแม่งัวแม่น้อยนี่ตัวเท่าไหรเนี่ย
ตัวผู้ครับ
ฮะ
ตัวผู้
ตัวผู้นี่ <laughs> แพงกว่าเลยตัวเนี่ย
10,500
โอ้บ่แพงนะ10,500นะอันควายงามๆสองตัวนี้เดี๋ยว ควายนี่เดี๋ยว แพงตัวเท่าไหร่เนี่ย ตัวละ30,000กว่าเนาะโอ้ แม่สาวดอนนะพี่น้องเด้อแม่สาวดอนบ่เงื้อ โอ้ดอนงามๆตัวเนี่ยตัวละ30,000กว่าสั่นโอ้งามคู่เนี่ย ฝาแฝดบ่นี่เหรอ ครับไทยชมนะโอ้นางนี่งามนะครับพี่น้อง นางหนาหัวโหนกหัวโหนกงาม เอาถ่ายความงามให้เพิ่นเบิ่งนะให้เพิ่นให้เบิ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ ตลาดไม่เปิดมื้อแรกครับมื้อนี้เพิ่นก็ว่าขายดีอยู่ครับพี่น้อง ราคาก็เริ่มขยับขึ้นหน้อยนึงครับ ก็แม่สาวงามๆพี่น้องเด้อตัวนี้ของผู้ใดบุนี่ ถ่ายให้เบิ่ง ครับนี่บรรยากาศครับวันนี้มาทางช่วงสายท้ายตลาดแล้วครับพี่น้องครับพอเพียงติดภารกิจอยู่
ขาดทุน1,000กัน8,000น้องเป็นทุนขึ้นไปให้ซื้อเนี่ย
7,000
7,000ไอ้นะขาดทุนอันนี้เดียวทุนคืนซื้อกลับไป
ครับถ่ายให้เบิ้งมาเบิ้งนะป่า
ว่าที่เอาน้ำไอ้ทุนคืนกันดี
เอา7,000ไปแล้วไปเลยนะ ซื้อแต่ฝา ซื้ออยู่7,000ซื้ออยู่
โอ้งัวแม่สาวตัวนี้
นี่ตอนนี้แม่ลูกก็ซื้อแล้ว20,000นี่ซื้อแล้วของคุณน่ะน่ะ
งัวแม่แดง
เนี่ยลูกมันอีนวลน่ะ
ครับแม่ลูกพี่น้องงามๆสายหู
ซื้อ20,000 เอาเพิ่นขายให้ถึงก็ซื้อถึงแล้วเนาะเพิ่นสิรักมากก็สร้างเพิ่นแล้วขายอยู่ตลาดนัดไหม
แม่ลูกเท่าไหร่นี่พ่อ
แม่ลูกเท่าไหร่วะท่าน
แม่ลูกเท่าไหร่นี่ป้า
แม่ลูก40,000 กว่าจ้า
โอ้แม่ลูกลูกตัวแม่บ่เนี่ย
ตัวแม่
โอ้แม่ลูก 40,000
มันไม่ได้ ให้มันกินเนี่ยมันมาจอยแท้ลูกมันน่ะ
ลูกมันหัวจะออกหรอวะนี่ฮะ
โอ้ ที่ออกได้เป็นเดือนแล้ววะ ไอ้ซุ่มหูที่ซื้อสั้นขี้เกียจแล้วซุ่ม เอาไปหายา
40,000 กว่าแล้วพี่น้อง
เนี่ยไปซื้อน้ำเหล้านี่20,000นี่เนี่ย
ครับอันนี้ก็ถ่ายให้เบิ้งนะครับพี่น้องเด้อถ่ายบรรยากาศครับวันนี้ครับถ่ายบรรยากาศสากลครับ น้อยเพิ่นก็ มาพ่อกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ไปนั่งคุยไปโจ้กันอยู่พุ่นละ อันนี้ครับนี่ก็บรรยากาศการซื้อขายครับกำลังต่อรองกันอยู่ครับพี่น้อง ครับนี่เป็นงัว ท้องนะครับท้องมา8-9 เดือนแล้วบ่นี่นอนในห้อยเนาะ
ครับ
8-9 เดือนแล้ว
ท้องพร้อมจะออกแล้วครับ
ครับท้องกับตัวใดนี่พ่อ
ฮะ
ท้องกับตัวใด
ท้องบะมั่นแดงครับตัว
ท้องทับตัวเนาะครับผม
รับประกันเลยว่าบ่มั่นแดง
รับประกันท้องออกใกล้จะออกแล้วนะครับเบื้องนมเขาเนี่ยครับตึงเบื้อเรืออยู่เนี่ยครับพี่น้อง เบื้องขาแข้งดีนะครับหางดีครับพ่อแม่นี่ครับผมเป็นงัวแม่ขาว ขาวจะหัดบดครับพี่น้อง
ขาวซอขาวซอ
ขาวบดขาวบดครับผม อันเปิดไว้เท่าไหร่นี่พ่อให้
ฮะ
เปิดไว้เท่าไหร่เปิดราคา
ราคาผมอยากได้อย่าง28
ห้องไว้28,000เนาะต่อรองได้อยู่เนาะครับเนาะ
พอได้แน่นิดหน่อย
ครับต่อรองได้แน่นิดน้อยครับผม ครับได้ ให้เบิ้งครับ ใกล้จะออกแล้วล่ะครับพี่ต้องเลย ไอ้ห้อยบอกเบอร์ว่ามีเบอร์วะบอกเบอร์ว่าหาได้ขาย
091
091
69
69
5502
5502ห้อยอย่างเนาะครับ
นิคมครับ
ห้อยนิคมเด้อครับท้อง8 เดือนครับประกันท้องห้องไว้ 28,000 9 เดือน9 เดือนที่ออกแล้วพร้อมจะออกแล้วนะครับอีกไม่เกินอาทิตย์แล้วครับเนี่ย
9 เดือนครับ9 เดือน ต้อง เจรันแล้ว
แมนครับ
ผมมีตัวนี้ยังรับประกันได้
ครับรับประกันทุกอย่างรับประกันท้องประกันมันมีลูกพร้อมแน่นอนครับผมครับอยากได้โทรหารถนะครับเด้อหัวนี่ออกไป
ครับ ลุงลูกบ่ไปยังครับ
ได้แน่นอนครับได้แน่นอนจากเป็นรุ่นผู้แม่ซื้อครับพี่น้อง
พ่อประมันแดง
ครับว่ามันแดงเป็นรุ่นผู้แม่ซื้อนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับห้อยครับครับขอให้ได้ขายครับผม
ผู้แม่ยังไม่รู้
ครับวันนี้มาอยู่คอกของพ่อมานะครับพ่อมาสวัสดีครับปีใหม่ครับพ่อมา
สวัสดีครับ
พ่อมาโอ้วันนี้มีแต่ตัวงามๆซื้ออยู่นี่ดิพ่อมาเนี่ย
เออ
อันงามๆนี่ว่าทางใดเนี่ยตัวเนี่ย แม่สาวเนี่ย
โอ้ตัวนี้เจ้า 25ตัวนั้นเจ้า27
เปิดไว้เท่าไหร่เนี่ยเปิดไว้เท่าไหร่ โอ้เดี๋ยวเอาตัว25ก่อนพ่อมาตัวนี้ 25เนาะเป็นตัวแม่เนาะห้องไว้25เนาะ
เออห้อง เออ
โอ้แข้งขาดีตัวนี้บือเรื่องดีพี่น้องเอ้ยนี่ของพ่อมาเราจับมาได้งามมือนี่ครับ นี่ครับนี่เด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งบือเรื่องมันครับ ตัวนี้ห้องไว้25,000เนาะ ครับโอ้งามหนาดีแต่ตึกเลย
เจ็ด
เนื้อหนังดี ตัวนี้เด้อตัวกลางนี่
ตัว กลางตัวงามตัวที่ 27
ตัวนี้เห็นนาเนี่ยตัวนี้27ตัวกลางนี่เนาะ
เออ
ตัวท้ายคุณเด้อตัวท้ายคุณเด้อ
นี่ละมันอยู่ไทยตัวไทย25
นี่ตัวท้ายนี่เห็นท้ายอยู่เนี่ย
เออตัวนี้ 27ตัวนั้นก็27
ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้27ทั้งคู่27 2ตัวครับตัวนี้27ตอนนี้มันมีลูกกันติดพ่อ
เออมีท้องแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ได้จะเดือนในท้องมันน่ะ ครับเอาตัวนี้27เนาะตัวนี้งามได้พอเนาะ
เออ เออ
พอได้งามตัวนี้เนาะ
27
เอาพ่อมาบอกเบอร์เนี่ย
0833816822
822พ่อมาบ้านบางน้อย
ก็มามันน้อย
ครับผมเอาอยากได้โทรหาเรานะครับเด้อบ่แพงเด้อครับเราลองไว้เนี่ยตัวนี้27,000 ตัวนี้25,000ครับงามๆครับมื้อนี้
โทรมา
โอ้พญามาพอมาเหรียญงองามมันเนี่ย งามงาม อันนี้ห้องไว้27,000ครับทองแล้วครับสถานะเราทองแล้วเด้อพี่น้องพอมาเราจับไว้
มีช่องก็27
ครับโทรหาเราได้ครับหรือไปเบิ้งเราอยู่คอกเราก็ได้ครับบ้านพอมาอยู่บ้านนั้น ไปยังเกาะ
มายังบ้า
บ้านซอยหนึ่งบ้านห้วยยางวาเนาะ สวนสัตว์ทางเข้าสวนสัตว์สตาร์ไทเกอร์เด้อถนนชัยภูมิหนองบัวแดงพี่น้องโทรหาเราหรือไปหาเราก็ได้ครับ ครับพ่อมาครับขอบคุณครับพอได้ขายครับผม สวัสดีครับมาอยู่กับพ่อของพ่อเชียนนะครับเด้อพ่อเชียนมีว่าแม่สาว งามๆ2ตัวครับพี่น้อง ตัวนี้ก็หนาดีอยู่พ่อเชียนสวัสดีครับปีใหม่ครับพ่อเชียน
ครับผมสวัสดีครับ
พ่อเชียนมาจากตัวมือเนี่ย
มื่อนี้เอามาสามตัวครับก็ได้ขายหัวนางไปตัวหนึ่ง
โอ้ ได้ขายแล้ว โอ้ขายแล้วตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวตัวนี้ ตัวงามๆนี่ว่าไว้เท่าไหร่เนี่ยพ่อ
ตัวนี้ก็ผ่านไว้17,000ครับเนี่ย
ครับห้องไว้17,000เนาะต่อรองได้อีกเนาะพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้คันบ่ไก่กะส่งได้ระยะ9
ตัวนี้เดี๋ยวบามันนี่เด้
โล 10 โลถ้าเกินไปก็
แม่บามันนี่เด้
ต้องหารถคันใหม่เพราะว่าผมก็ติดธุระผมนำ
กับนางนี่เด้เนี่ย
อีนางนี่ก็ห้องไว้16ก็คุยกันได้
16 ครับคันยกคู่
ยกคู่มันก็จะเป็น32
32เนาะตกละหมื่นตัวละ16,000เนาะครับผม โอ้พอเก็บนะครับพี่น้องเนี่ยงามแบบนี้เบิ้งแข้งขาใหญ่ดีขนาดนี้ครับพี่น้องเบิ้งขาเบิ้งหยังมัน ครับเอาจังไดก็โทรหาเราครับเด้อพ่อเชียนขอเบอร์โทรนะพ่อ
ครับ 088-483-6088
088 483 6088ครับพ่อเชียนนะครับเด้อครับ ก็จังไดก็โทรหาเราครับผมก็พอเพียงก็ขอปิดคลิปกลับไปกับงานของพ่อเชียนนี่นะครับสำหรับมื้อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ